สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครัวกัณฐมณี Channel นะคะ วันนี้เอาเมนูกุ้งผัดยอดมะพร้าวมาฝากทุกคนกันค่ะ ทำยังไงถึงจะได้รสชาติที่อร่อยเหมือนไปกินที่ร้าน พร้อมกับเคล็ดลับในการทำยอดมะพร้าวไม่ให้ดำคล้ำ เข้าไปจดวัตถุดิบและขั้นตอนในการทำกันได้เลยค่ะ วัตถุดิบก็จะมีกุ้งสด ยอดมะพร้าวอ่อน ใบมะกรูด ใบโหระพา ในส่วนของเครื่องแกงก็จะมีกระเทียม ข่า ตะไคร้ พริกแห้ง เกลือ กะปิ ผงปรุงรส น้ำตาลทราย น้ำมัน ซีอิ๊วขาว น้ำมันหอย มาตำในส่วนของเครื่องแกงเตรียมไว้เลยนะคะ พริกแห้งความเผ็ดตามชอบ แต่ถ้ากลัวเผ็ดจนเกินไปก็ผสมกับพริกชี้ฟ้าแห้งก็ได้ค่ะ กระเทียมจีนห้ากลีบ ข่าซอยหนึ่งช้อนโต๊ะ ตะไคร้ซอยสองช้อนโต๊ะ เกลือหนึ่งช้อนชา กะปิเคยไม่ต้องใช้ครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็ตำทุกอย่างให้เข้ากัน เราก็จะได้ในส่วนของเครื่องแกงแล้วค่ะ ต่อไปเอาเกลือมาละลายกับน้ำ อันนี้เอาไว้สำหรับแช่ยอดมะพร้าวอ่อนนะ ยอดมะพร้าวอ่อนของเราจะได้ไม่ดำนะคะ ยอดมะพร้าวอ่อนที่ซื้อมาก็ชิ้นใหญ่มากเลยนะคะทุกคน ไม่รู้จะแบ่งไว้ทำเมนูอื่นด้วย จะไม่ทำหมดนะ แม่ลุงก็จะหั่นเป็นแผ่นก่อน แล้วค่อยหั่นเป็นชิ้นยาว พยายามหั่นความหนาให้เท่าๆกัน เวลาสุกก็จะได้สุกพร้อมๆกันค่ะ ต่อไปต้มน้ำให้เดือดจัด พอน้ำเดือดจัดดีแล้วก็นำยอดมะพร้าวอ่อนลงไปลวก ไม่ต้องลวกนานนะคะ ลวกพอเขาสะดุ้งก็ตักขึ้นมาเลย มะพร้าวอ่อนก็จะได้กรอบๆอ่าถ้าเรานำมาลวกก่อนเนี่ย เวลาเอาไปผัดก็จะได้ใช้เวลาไม่นานด้วยค่ะ เอามาน็อกกับน้ำเย็นยอดมะพร้าวอ่อนจะได้กรอบนาน นำกุ้งสดมาลวกแม่ลุงจะลวกกุ้งพอสะดุ้งพอนะทุกคน เพราะว่ากุ้งแม่ลุงตัวเล็กด้วยนะคะอ่า ถ้าลวกนานไปเดี๋ยวเนื้อกุ้งจะด้านไม่อร่อยนะคะ แล้วก็ทำให้หดตัวด้วย ขั้นตอนในการทำก็ใส่น้ำมัน ตามด้วยเครื่องแกงที่เราตำไว้ ผัดพริกแกงให้ส่งกลิ่นหอม ถ้าคิดว่าแห้งไปก็เหยาะน้ำได้ เดี๋ยวแม่ลุงจะเหยาะน้ำลงไปสักหน่อยนึง ปรุงรสชาติด้วยน้ำตาลทราย ผงปรุงรส น้ำมันหอย ซีอิ๊วขาว ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันดี ถ้ารู้สึกว่าแห้งไปก็เหยาะน้ำได้อีกนะคะ ทุกอย่างเข้ากันดีแล้วก็ใส่เป็นยอดมะพร้าวอ่อนที่ลวกไว้ แล้วก็กุ้งลวก ผัดคลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้ากันดีเลยค่ะ อ่ะ พอทุกอย่างเข้ากันดีแล้วก็ชิมรสชาติดูว่าเราชอบรสไหน ปรับรสชาติได้ตามชอบเลย อืม รสชาติดีมากเลยค่ะ ไม่ต้องปรุงเพิ่ม แม่ลุงก็จะเอารสชาติประมาณนี้นะคะ พอได้รสชาติแล้วใส่เป็นใบมะกรูดฉีก แล้วก็ใบโหระพา ผัดแค่ให้ใบโหระพาสลดนะคะ แค่นี้ก็ถือว่าเป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้ว ไปตักใส่จานเสิร์ฟกันเลยค่ะ พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะทุกคนสำหรับเมนูกุ้งผัดยอดมะพร้าวอ่อนนะคะ รสชาติเข้มข้นหอมกลิ่นสมุนไพรอร่อยง่ายๆไม่ต้องง้อร้าน เป็นอีกหนึ่งเมนูที่เปลืองข้าวมากๆ ใครทำตามสูตรนี้รับรองอร่อยแน่นอน ฝากกดติดตามเพจแล้วก็ช่อง YouTube เป็นกำลังใจให้กับแม่ลุงด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ